สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมจะทำเมนูที่กำลังยอดฮิตอยู่ในตอนนี้เลย คือ search อะไรก็เจอแบบชื่อมันคือผัดงอแง เมนูเนี้ยมันมาจากหนังที่กำลังฉายอยู่ทาง Netflix นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของของโลกนะ อันดับ ห้า หรืออันดับหนึ่งนี่แหละในใน Netflix นะ ชื่อเรื่องว่า Hunger คนหิวเกมกระหายนะครับ เป็นเรื่องราวของการทำอาหารนี่แหละ ไม่ spoil นะ คือเห็นแล้วก็อยากทำอารมณ์มันประมาณคล้ายๆผัดซีอิ๊วนะครับ แต่ว่ามันใกล้เคียงกันเฉยๆ แล้วก็คนก็ไปแกะสูตรมาก็ทำสูตรนั่นสูตรนี้ก็มันเป็นชื่อว่าผัดงอแงนะครับ เหมือนกับว่าอะไรที่มันเหลือในตู้เย็นก็เอามาผัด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 นะครับ แล้วผมก็เตรียมวัตถุดิบอะไรมาหมดแล้วนะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือวัตถุดิบที่จะเอามาใช้ในวันนี้นะครับ อันนี้ผมไปเตรียมมาก่อนที่จะมาผัดให้ดูนะครับ มามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกเลยนี่คือเส้นใหญ่นะครับ ผมเอาเส้นใหญ่มาคล้ายๆว่าทำให้มันแตกออกจากกันนะครับ แล้วก็เอาซีอิ๊วดำหรือว่าซอสหวานนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ขยำขยำขยำให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็คือถ้าถ้ามันถ้ามันสีมันออกจางๆหน่อยผมก็เติมซีอิ๊วนะครับ แล้วก็ ขยำขยำขยำให้ออกมาในรูปแบบนี้แล้วกันนะ ผมชอบประมาณนี้แหละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้เหลืองนะครับ อันนี้เอามาหั่นเป็นเต๋านะครับ หั่นหั่นหั่นให้มีขนาดประมาณนี้แหละ พอดีคำนะครับ เล็กๆ แล้วก็เอาไป ทอดนะครับ ทอดในน้ำมันร้อนๆนะครับ ให้มันสุกนิดนึงให้มันกรอบ ก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นกุนเชียงนะครับ ผมทีแรกกะว่าจะหั่นเต๋ามันไม่ได้ก็เลยหั่นประมาณนี้แล้วก็ เราก็เอาไปทอดนะครับ ทอดให้พอสุกใช้ไฟอ่อนๆนะครับ พอสุกแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งผมก็เอาน้ำเปล่ามาแล้วก็เทกุ้งแห้งลงไปล้างความเค็มล้างอะไรของมันสักนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปทอดนะครับ สักแป๊บเดียว อันนี้ทอดไม่นาน ก็จะได้มาประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นกระเทียมสับนะครับ ผมใช้กระเทียมจีนประมาณสักสองหัวนี่แหละ ทุบทุบทุบแล้วก็ซอยซอยซอยสับสับสับให้มันไม่ต้องละเอียดมากอะประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนนี้เป็นต้นหอมนะครับ ต้นหอมมันจะคล้ายๆกับผัดไทยผัดซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ใส่ไปนะฮะก็ท่อนประมาณนี้นะครับ แต่งสีให้มันดูน่ากินด้วย ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีรสดีผงชูรสเนาะน้ำตาลแล้วก็น้ำมันพืชซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็เต้าเจี้ยว อ่ะหลังจากเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาผัดกันแล้วนะครับ ผัดอันนี้มันจะต้องใช้ไฟ แรงหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดเร็วๆเนาะอ่ะเดี๋ยวผมใส่น้ำมันไปประมาณสัก สามช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนั้น เราใส่ กระเทียมไปผัดนะครับ ใส่เต้าเจี้ยวไปหน่อยนึงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เส้นไปเลยนะ มันอาจจะมีเสียงฮูดหน่อยนะครับ อ่า ซอสหอยนางรมนะครับประมาณหนึ่งช้อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เติมผงปรุงรสประมาณครึ่งนะครับครึ่งช้อนชาแล้วก็ ผงชูรสอ่ะประมาณครึ่งแล้วก็น้ำตาลประมาณสอง ประมาณสองช้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พวก ต้นหอมลงไปครับ มันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็น่ากินอยู่เนาะเดี๋ยวเราลองไปชิมให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองมาชิมให้ดูนะครับไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเพราะว่า ทำครั้งแรกเหมือนกันดูหนังเสร็จแล้วก็อยากกิน มาทำเลยหน้าตามันนี่ ไม่ผัดซีอิ๊วก็ อะไรนะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะประมาณนั้นอะแต่มันไม่ได้ใส่แบบเนื้อไก่อะไรแค่นั้นเองนะครับ เหนียวเหนียวอย่างนี้ต้องใช้ส้อม เดี๋ยวลองชิมรสชาติอ่ะ อือหือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะบอก อืม จะบอกว่าอร่อยกว่าที่ไปซื้อที่ร้านมันก็เกินไปเนาะ มันเป็นอะไรที่พอดีมากเลย ความหอมเต้าเจี้ยวนะครับกับเส้นใหญ่เนี่ยคล้ายๆกับผัดซีอิ๊วเนี่ยเออมันเข้ากันมากเลยแล้วก็พอเรากินเส้นเสร็จใช่ไหม พวกเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยที่เป็นกุ้งเป็นกุนเชียงเป็นเต้าหู้เนี่ยครับ เออมันอร่อยดิมันเหมือนเครื่องเคียงแบบเข้ากันไปเลยอ่ะโอ้สูตรนี้โอเคโอเคมากเลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำให้คุณภรรยาแม่บ้านกินลองซะหน่อยนะครับเพราะดูด้วยกันเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมยังมีเมนูง่ายๆแบบนี้เมนูที่ทำด้วยหม้อทอด รีวิวของใช้ภายในบ้านแล้วก็ภายในครัวเหมือนเดิมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมหิวละตอนทำในมือสั่นด้วยนะ